สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา บรรยากาศยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งท่งไฮ่ท่งนานะครับ หันไปทางท่งนาจักหน่อยนะครับ ฟังเสียงจิ้งหรีด กินข้าวเช้าครับพี่น้อง มา ต้มไส้ขอดนะครับ ต้มไส้ขอด อู๊ไส้ขอด ไส้ถักเปียนะครับ เอาไส้งัวนะครับ มาถักเปียแล้วก็มาต้มนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ซดฮ้อนๆ แซ่บๆ เหมือนกับบ่าวท้าว กับแจ่วเพี้ยคือเก่า แจ่วเพี้ยบีสดคือเก่านะครับ พี่น้องถามบ่าวท้าวว่าอิหยังเกาะ เอ็นแก้ว มื้อนั้นเอ็นแก้วไปได้มาจั่งใดว่าซั่น บ่าวท้าวไปซื้ออยู่หม่องบ่าวท้าวไปซื้อเนื้อน่ะพี่น้อง สั่งเพิ่นไว้นะครับ บ่แม่นว่าไปได้ซื้อได้โลดเด้ <laughs> สั่งเพิ่นไว้ตั๊วพี่น้อง เพิ่นเอาไว้ให้นะครับ เพราะว่าร้านอิหยังเกาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหยังเพิ่นมาเหมาเอา แม่นอีหลีพี่น้อง เพิ่นเอาไปต้มใส่ก๋วยเตี๋ยว เอ้า ได้ผักกับกับผักอีเลิศนะครับ ผักอีเลิศที่มันมี <laughs> ช่วงนี้มันงามนะครับ กับผักชี มา แซ่บๆ กันกับบ่าวท้าวครับพี่น้อง เสียงมันข่วงตัวนี้ ตื่นเช้ามา ฟังเสียงนกเสียงหยังออก ไส้ขอด ไส้ขอดขมอ่ำหล่ำ ต้องฟ้าวจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันเย็นแล้วมันเป็นไขโลด ขมอ่ำหล่ำอีหลีพี่น้อง เอาไส้มาขอด ไส้มาถัก ถ้าซดแบบฮ้อนๆ โพด มันสิกินยากเด้อพี่น้อง เอาแบบมันเย็นๆ จักหน่อย ในไส้นี่มันสิยังมีหยังก็ เพี้ย มันสิขมๆ พี่น้อง ในไส้เนี่ย ไข่เนาะ ข้าวก็ฮ้อนบัดนี้ <laughs> ข้าวก็ฮ้อน ไปทางเหนือมา 2-3 มื้อติดต่อกันเลยพี่น้อง ไส้นี่ต้มบ่เหิงพี่น้อง เปื่อย เปื่อยไวกว่าเอ็นแก้วหลาย ฟังเสียงติพี่น้อง กึบๆ ดีขนาด ช่วงนี้มีฝน <coughs> มีฝนโปรยปรายเด้อพี่น้อง ยามเช้า ยามแลง ถ้าพี่น้องไปต้ม อย่าไปต้มเปื่อยแฮงพี่น้อง ถ้าเปื่อยแฮง ถ้าเปื่อยแฮงนี่มันสิแบบ มันสิบ่กรึบนะ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่คือเอาไส้ตรงๆ มาถัก <coughs> มาถักให้มันเป็น เขาเรียกว่า มีลวดมีลายจักหน่อย <laughs> ถักก็บ่ยากครับ ดึงใส่เส้นเดียว ขัดขึ้นขัดขึ้นโลด พี่น้องว่าคือบ่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น <laughs> ถักไส้ ฝนยิบๆ พี่น้อง หันแต่เว้าถึง ผู้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ระวังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าฝน <coughs> ยามมื้อเช้ามันบ่ทันข่วง มันแบบ เขาสิว่าจั่งใด๋ล่ะ แต่ว่าอาบน้ำแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เสียงบ่ทันข่วง กรึบๆ ดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ไปลองเด้อพี่น้อง ซาบ่าวท้าวว่า คือเข้าท่า บ่ได้ลองจักเทื่อ บ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อเด้อพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา อิหยังเกาะ ไส้ขอด อู๊ไส้ขอดบ่เพิ่นว่า บ่าวท้าวบ่อู๊แล้ว ต้มเลยแหล้ว <laughs> มันจั่งได้ซดน้ำ ฮ้อนวาบๆ <laughs> เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มีสิ่งบ่พึงประสงค์นำ <laughs> ซดเบิ่งก่อนนะ แจ่วนี่มันเป็นจั่งใด๋ ต้มส่ำนี่พอดี เพราะว่าเปื่อยหลาย มันก็สิเอเดโพด ถ้าหยาบหลาย ยำบ่เข้าเด้อพี่น้อง ยำยากเด้เพิ่นนี่ <laughs> โลหนึ่ง โลหนึ่งใส่เกือบเบิดตัวนี้ กินข้าวบ่หลายคำ ยังบ่ยากดอกพี่น้องเนาะ ม่อมใส่ ม่อมใส่โลด <laughs> เอาไส้อ่อนเด้อพี่น้อง คันเฮ็ด อย่าไปเอาไส้แก่เด้ ไส้แก่มานี่ ห่วย เรียบร้อยเด้อพี่น้อง แซ่บจวดจาด เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บๆ อิ่มแล้ว ก่อนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ บรรยากาศมื้อนี้เป็นสีอึมครึมแต่เช้านะครับ สวยมาฝนอาจสิตกนะครับพี่น้องมื้อนี้ หรือว่าค่ำมายามมื้อแลงมาอาจสิตก เพราะว่ามื้อคืนนี้ตั้งแต่เว็นแล้วนะครับ ตั้งแต่ 6 โมงกว่าทุ่มหนึ่งไปแล้วนะครับ มันสิมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาเลยนะครับ ถามว่าแฮงบ่ บ่แฮง ตกอันนี้จังซี่ล่ะไปเรื่อยๆ คือจั่งฝนตกก่อนขี้ฟ้านะครับ บ่ได้จ้นๆ มาเลยนะครับ แต่ว่าช่วงกลางเว็นประมาณสัก 5 โมงแลง สาดมาคราวหนึ่งนะครับ พอแต่แข้งเปียก <laughs> มาแล้วไปเลยนะครับ เอ้า หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานะครับ พี่น้องที่ถ่านะครับ ถ่าน้ำตกกล้าว่าซั่น ถ่าน้ำพอได้ปั่นข้าว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว กำลังมานะครับ แต่ว่าทางบ้านบ่าวท้าวมา ทางบ้านพี่น้องมาแล้วบ่พี่น้อง <laughs> นะครับ เอ้า ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ หลายคู่หลายคนนะครับ ที่ให้เกียรติตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ ที่ไลค์ ที่แชร์ ที่คอมเมนต์นะครับ ที่ถามไถ่นะครับ ถามสารทุกข์สุขดิบกันมานะครับ ประจำนะครับ ประจำทั้งแฟนคลับใหม่แฟนคลับเก่านะครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวท้าวก็บ่มีหยังมาตอบแทนนะครับ นอกจากหาแนวอยู่แนวกินนะครับ มาสู่พี่สู่น้องกินนะครับ อาจสิเก่าแหน่ใหม่นำ สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้เอาบรรยากาศในมื้อเช้านะครับ มาฝาก ตอนนี้คือยังสิได้ยินเสียงจิ้งหรีดอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เสียงจิ้งหรีดฮ้อง เสียงนกฮ้อง เสียงนกออกจากฮังนะครับ เสียงบ่าวท้าวก็บ่ทันควง เสียงบ่าวท้าวก็บ่ทันสอทันใสนะครับ เพราะว่าตื่นมายามมื้อเช้า มันก็บ่ทันสอทันใสอีหลีนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ กับบรรยากาศทางหลังเป็นท่งนาบ่าวท้าว หม่องน้ำท่วมมื้อนั่นล่ะ หม่องมื้อบ่าวท้าวกินอยู่กระต๊อบน่ะ น้ำมันขึ้นแฮง คือหมายความว่าฝนตกแฮงอีหลีครับมื้อนั้น เป่งออกนะครับ ให้ข้าวมันขึ้นก่อน จั่งอัดใส่ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ